วันนี้ก่อนที่โลกเราจะเปลี่ยนไปในส่วนของการใช้เครื่องยนต์สันดาปเรามาดูการพัฒนาและการใช้เทคโนโลยี หนึ่งจุดห้า ดีเซลเทอร์โบใน Mazda สอง
โฉม สี่ ประตู New Mazda สอง Sedan XDL ราคา แปดแสนสามหมื่น บาท
แรงม้าเพียง หนึ่งร้อยห้า แรงม้า แรงบิด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนั้นมาตั้งแต่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย รอบต่อนาที
เกียร์อัตโนมัติ หก สปีด
ให้ออปชั่น Paddle Shift หลังพวงมาลัยบวกลบ control ได้เลย หรือจะมาขยับที่คันเกียร์บวกลบก็ได้เช่นกัน ชอบความเร็วต่อเนื่องของเครื่องยนต์ดีเซล แรงจัดไปเลยครับพอกดมานี่ พรึบพรับพรึบพรับ พร้อมออกปฏิบัติการเร็วทันใจจริงๆ จะเป็นคันเร่งซึ่งจะมีการสู้เท้านิดๆนะครับคันนี้แตะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ผ่อนมานี่แทบแบบแทบวางไว้เฉยๆแล้วพอได้รอบนี่วิ่งไปเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยแทบจะวางแบบ ฝ่าเท้าไว้บนคันเร่งเฉยๆรถก็วิ่งไปสามารถที่จะ ผ่อนคลายคันเร่งได้มากครับแล้วก็ทำให้เราขับขี่ได้ไม่เหนื่อยในทางไกลครับขับขี่ลอยตัวตอนนี้ก็เกือบเกือบ สองพัน รอบก็ได้ความเร็วประมาณที่หนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ขับได้สบายๆนะครับเคลื่อนที่เหมือนเราใช้งานทั่วไปแต่ในอีกภาคหนึ่งนั้นสองร้อยห้าสิบนิวตันเมตรแรงบิดนั้นให้พลังมหาศาลในการที่จะขับเคลื่อน performance สูงขับสนุกพลังไม่มีตกครับอันนี้ก็เป็น feeling อย่างหนึ่งที่แตกต่างจากตัวเครื่องยนต์เบนซินความเร็วช่วงกลางนั้นลิ่วๆเลยครับหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนี้สบายๆ เนี่ยขยี้คันเร่งมานิดเดียวจะเรียกว่าขยี้ไม่ได้ครับแค่แตะเบาๆเนี่ยออกตัวแบบหลังติดเบาะเลยครับโดยสอดคล้องกับช่วงล่างที่แน่นหนึบเกาะถนนการเคลื่อนไหวการ movement นั่นก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ Mazda สอง ไม่ได้มีเฉพาะในตัว Mazda สอง Hatchback เท่านั้นแต่ในตัวถังโฉมสี่ประตูนั้นก็คล่องแคล่วแล้วก็ปราดเปรียวไม่แพ้กันด้วยตัวถังที่ดูแบบนี้นะครับแต่มีหลัก Aerodynamic หมอบนะครับตัวถังจะหมอบเมื่อเราใช้ความเร็วสูงมีลมพัดผ่านแล้วก็สามารถที่จะกดรถใดที่ความเร็วระดับที่ไม่อยากจะพูดเลยครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบนี่ได้อย่างแนบเนียนอันนี้คือการลองทดลองขับนะครับไม่แนะนำให้ใช้บนท้องถนนสาธารณะเอาไว้แบบเพลินๆหาแทร็กลองกว้างๆกันนะครับถังน้ำมันดีเซลมาตรฐานนะครับสี่สิบสี่ลิตรเริ่มต้นเซตศูนย์จาก จุดเริ่มต้นนะฮะแถวแยกอโศกไปรับรถแถวนั้นน้ำมันดีเซลเต็มถังแสดงระยะทางวิ่งแปดร้อยหกกิโลเมตรก็เซตศูนย์มาเลยครับขับมาที่ศรีราชาหนึ่งรอบ เช้าวันนี้ขับเข้ามาที่บางนาและตอนนี้ก็กำลังกลับไปที่ศรีราชาอีกรอบ
ห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิโลเมตร บนหน้าปัดแสดง ยี่สิบจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร น้ำมันเหลือให้วิ่งต่อ สองร้อยสามสิบห้า กิโลเมตร
ไม่ได้ขับประหยัดนะครับขับแบบขยี้มาด้วยแล้วก็ทดสอบ performance มาด้วยความเร็วสูงทั้งสองรอบเลยครับมีทั้งขับขี่ทั่วไปแล้วก็ ในการเร่ง speed ก็ยังได้อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่น่าพอใจ อันนี้ก็ต้องมีความ balance กันนะถ้าชอบอัตราสิ้นเปลืองแล้วก็ performance แบบนี้ก็ต้องมาที่ หนึ่งจุดห้า ดีเซลเทอร์โบ ถ้าถามถึงเรื่องการบำรุงรักษานั้น เชื่อว่า Mazda นั้นก็ได้ทำการบ้านมาเป็นอย่างดีตั้งแต่รุ่นดีเซลแรกๆแล้วครับ
ล้อขนาด สิบหก นิ้ว ดีไซน์ใหม่ ขนาดยาง หนึ่งแปดห้าทับหกห้า อาร์ สิบหก
การเก็บเสียงเมื่อรถวิ่ง เคลื่อนที่แล้วสักร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยเสียงจากเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยจะเงียบมากนะครับการสั่นสะท้านของเครื่องยนต์มาถึงตัวของขาผมเนี่ยแม้เป็นรถขนาดเล็กเนี่ยก็ไม่มีอาการว่าเป็นรถเครื่องยนต์ดีเซลนะครับแต่จะเสีย feeling นิดนึงครับเมื่อเข้าลานจอดรถหรือออกจากลานจอดรถในตึก หรือแม้กระทั่งสตาร์ทเครื่องแล้วออกจากบ้านจะเป็นเสียงเครื่องยนต์ดีเซล ดังชัดเจน
กันชนหน้ากระจังหน้าดีไซน์สปอร์ต
หลังคาสีดำแต่ไม่ใช่สีดำเงานะครับจะมีลวดลาย texture อยู่บนหลังคาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเสาอากาศก็ไม่ได้มีแบบครีบมาให้กระจกมองข้างตกแต่งสีดำเงาพร้อมไฟเลี้ยวที่ฝากระโปรงท้ายติดตั้งสปอยเลอร์ และมีไฟเบรกดวงที่สามพวงมาลัยหุ้มหนัง แต่ถ้าได้ความนุ่มอีกนิดนึงก็จะดีเรื่องมากไปนิดนึงสำหรับผมแต่ถือว่ากระชับมือ
เบาะหนังสีดำสลับกับผ้าแกลนลักสเวตเบาะเดินตะเข็บสีแดง
เบาะปรับไฟฟ้าเฉพาะฝั่งผู้ขับขี่และบันทึกความจำเบาะนั่งสองตำแหน่ง การตกแต่งภายในจะเห็นว่าที่คอนโซลเป็นคล้ายๆกับกำมะหยี่ครับเดินด้ายสีแดงซึ่งวัสดุนี้ก็ใช้กับเบาะแล้วก็ที่แผงประตูที่ช่องแอร์มีทั้งวัสดุสีดำด้านนะแต่มีความเงาขอบช่องแอร์เป็นสีแดงที่แผงประตูนั้นด้านบนจะเป็นพลาสติกแต่ถัดลงมาที่เราจะใช้มือสัมผัสบ่อยๆก็คือบริเวณด้ามเปิดประตูก็จะเป็นวัสดุกำมะหยี่อย่างที่เป็นที่คอนโซลกลางครับเดินด้ายสีแดงจะแสดงอัตราความเร็วระบบความปลอดภัยต่างๆจะขึ้นบนหน้าจอแท่นชาร์จไฟไร้สาย ก็เป็นช่องพอดีกับสมาร์ทโฟนครับคอยล็อกสมาร์ทโฟนไว้
รองรับ Apple CarPlay ไร้สายและ Android Auto หน้าจอขนาด เจ็ด นิ้ว ควบคุมด้วย Center Commander
ด้านข้างจุดสัมผัสของหัวเข่าเนี่ยจะเป็นวัสดุบุนุ่มทางนี้ถูกต้องนะครับที่มีเพราะว่า ด้วยตัวถังแล้วก็ด้วยดีไซน์ขนาดนี้เนี่ยเข่าด้านซ้ายของผมก็จะชิดอยู่ที่คอนโซลเกียร์นะครับในท่านั่งที่ปกติเนี่ยจะชิดซึ่งก็จะสัมผัสกับ ที่รองตรงนี้นะฮะก็จะไม่ทำให้รู้สึกรำคาญเข่าแต่ประการใดที่คอนโซลเกียร์เป็นวัสดุสีดำด้านในที่เราเห็นเนี่ย จากสายตาตรงนี้จะเป็นลายคาร์บอนเบาะหลังพับได้นะครับโดยการดึงสลัก อยู่ที่มุมทั้งสองฝั่งเป็นแบบ หกสิบ แล้วก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อดึงสลักแล้วก็จะดังคลิกนะครับเบาะก็จะยังไม่พับ นอกเสียจากว่าเราจะไปพับเองนะครับ จะดังคลิกเราต้องไปพับเบาะด้านหน้า
ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ไฟส่องสว่างเวลากลางวัน แอล อี ดี ไฟหน้าปรับระดับอัตโนมัติ ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ
ที่ขับมาเนี่ยถือว่าระบบความปลอดภัยรอบคันมีระบบเตือนจุดอับสายตาที่กระจกมองข้าง ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน เป็นกล้องมองรอบคันแบ่งสัดส่วนกันกระจิ๋วหริวนะฮะ ตรงมองรอบคันก็โอเคครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ด้วย พอปรับมาที่เกียร์ D ตอนนี้ก็ยังเป็นกล้อง กล้องก็จะมองไปข้างหน้าเลยครับ เดี๋ยวจะดูว่าสักระยะเท่าไหร่มันถึงจะปรับเป็นที่หน้าจอปกติ อ่ามาแล้วครับ กลับมาที่หน้าจอปกติแล้ว มีระบบเรดาร์ที่รักษาระยะห่างจากรถคันหน้า และที่เจ๋งๆก็คือ จี วี ซี นะที่ได้ลองในสนามช้าง รักษาเสถียรภาพการทรงตัวขณะเข้าโค้ง และมีเซ็นเซอร์ที่มุมกันชนหน้าที่กันชนท้ายยังให้เซ็นเซอร์ด้านท้ายมาถึง สี่ จุด
ระบบช่วยหยุดรถขณะถอยหลัง
ยอมรับว่าไม่ได้ขับ Mazda สอง ซีดาน หรือโฉม สี่ ประตูมานานแสนนานนะครับ เพราะว่าหลงไหลในตัวแฮชแบ็กของ Mazda สอง เสียมากกว่า แต่เมื่อมาขับเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งจุดห้า เทอร์โบแปรผันคันนี้แล้ว แน่นหนึบแรงจัด อันนี้น่าจะเป็นนิยามของ Mazda สอง ซีดานในรุ่น Top XDL ทางตรงที่ performance สูงแล้วก็นึกถึงบรรยากาศในการขับขี่ทางคดโค้งบนภูเขา ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับรถเก๋งนะครับ รถยนต์ขนาดเล็ก แต่เป็นขุมพลังดีเซล ซึ่งมีสมรรถนะบอกตรงๆว่าร้อนแรงมาก แต่จะโดนใจคุณมากน้อยแค่ไหนต้องไปลองขับ เช็คออปชั่นว่าตรงกับไลฟ์สไตล์ของคุณได้มากน้อยแค่ไหน ขอบคุณสำหรับการติดตามผมพิชัยมุนจัด Drive Tripper สวัสดีครับ
รีวิวรถยนต์ Mazda ในช่อง YouTube Drive Tripper อยู่ใน playlist เดียวกันนี้ New Mazda สอง Hatchback รุ่นตกแต่ง Rookie Drive New Mazda ซี เอ็กซ์ สาม รุ่นท็อปรุ่นย่อยล่าสุด สองจุดศูนย์ Sport Lux เที่ยวเบตงกับ New Mazda ซี เอ็กซ์ แปด เครื่องยนต์เบนซิน ส่วน New Mazda ซี เอ็กซ์ แปด เครื่องยนต์ดีเซล เราไปเที่ยวหาดใหญ่เมืองเก่าสงขลาและวัดเจดีย์ไอ้ไข่